สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Soluna นะ เอ แอล ห้าสิบ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า GLi นะครับ เป็นตัวสุดท้ายแล้วปี เก้าเก้า นะครับ เป็น V version คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ สี่ สปีดนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะ เบนซินล้วนๆนะคันนี้ นะครับ ล้อแม็ก TRD Sportivo สวยๆนะ สี่วงนะครับ สีสันรอบคันสวย สวยฉ่ำทั้งคันนะครับ เงาฉ่ำทั้งคันนะ เป็น V version เกียร์ออโต้ สี่ สปีดนะครับ นะ สภาพนางฟ้าเลยคันนี้ สีเงาฉ่ำทั้งคันสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า GLi Auto นี่ สปอยเลอร์แท้ด้วย นี่ นี่ สีเงากริบทั้งคันเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย ช่วงล่างดีขับนุ่มๆเลย ไม่มีดังนะคันนี้ ไม่มีก๊อกแก๊กให้ได้ยินแต่อย่างใดนะครับ นะ คันนี้สวยๆเลยนะ นะครับ สวยๆเลยนะคันนี้ อ่ะ ให้รับชมข้างนอกกัน ให้พอสมควรก่อนนะครับ สีสันเงาๆเลย นะครับ บอดี้สวยเดิมบางเช่นเคยครับผม ดูสีก่อน เงาไหม กระจกบังลมเดิมๆนะครับ ดูขอบ สันหลังคานะ นี่ไม่มีซ่อมไม่มีผุทางใด ดูสีบนหลังคาดิ โหโคตรเงา นะ นี่ครับ ภาษีมิถุนาหกเจ็ดนะ อ่ะยังไม่ขาดนะครับผมนะ รับประกันการโอนเช่นเคยนะ เนี่ย สวยๆเลยเนี่ย V version นะ V version ตัวสุดท้ายนะ นี่ ทูโทน รถเป็น ทูโทน กระจกไฟฟ้าคู่หน้า Airbag นะครับ ตัวท็อปนะ ไหน หมดปัญหาเรื่องแผงหลุดลุ่ยนะ โซลูน่าชอบหลุดชอบลุ่ยชอบเปื่อยนะ แผงประตูนี่ของเก่าทำมาใหม่เลย โคตรแข็งแรงบอกเลย นะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เบาะวัสดุมาจากโรงงานไม่ค่อยดี เปื่อยง่าย ขาดง่าย เอา คันนี้เป็นหนังแล้วอ่ะ สวยๆเลยนะ ไม่มีขาดไม่มีร้าว ใหม่ๆเลยภายในดู โอ้โห เป็นไง เป็นไงฮะ กระจกหลังเป็นมือหมุนนะครับ นะ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะ อยู่ครบหมดนะ เป็นมือหมุนคู่หลังนะ คู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ เบาะหลัง นี่ครับ ไม่มีย้วย ไม่มียวบแต่อย่างใดนะ สวยๆทำมาใหม่ๆเลยนะครับลำโพงเป็นหกคูณเก้านะ เครื่องเสียงฟังได้นะครับ นี่ผมไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ นะ เอาไว้รับลูกรับหลานกันแดดกันฝนนะ โอ้โห หายห่วงนะ ใช้ได้อีกลืมๆเลยนะ อันนี้บอกก่อนนะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะ ดูแผงประตู นี่ สวยๆ แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะ นะครับ นี่ครับ ดูเบาะ เบาะสวยๆเลยอะนะครับ นี่พวงมาลัยแอร์แบ็ก นะครับใหม่สองแสนแปดหมื่นกิโล แท้ๆนะคนแก่ใช้มานะอันนี้นะเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ไม่มีล้อร้อนไม่มีกระตุกกระชากอย่างใดนะครับ overdrive ใช้งานได้ครบนะ นะครับเปลี่ยนครบหมดนะครับ overdrive กดออกมาเร่งแซงได้สบายทันใจหายห่วงเลยนะครับกระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้านะ อันนี้เป็นไล่ฝ้าหลังนะครับตัวท็อปนะ อ่าเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องยนต์กันนะครับผม อ่ามารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะรหัส ห้า เอ เอฟ อี นะครับเกียร์ออโต้สี่ speed นะคันนี้ย้ำนะครับเป็นออโต้สี่ speed นะมุมส้มรุ่นสุดท้ายนะครับนี่ มุมส้มตัวสุดท้ายปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าแล้วนะคันนี้นะ จะเปลี่ยนเป็นหยดน้ำแล้วนะครับเป็นเกียร์เป็นเกียร์สี่ speed แล้วนะนะครับเป็น V version รถเป็นสี two-tone มาจากโรงงานนะครับ นะกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กนะครับคันนี้เป็น ห้า เอ เอฟ อี นะ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับเครื่องนิ่งๆนะครับเกียร์ออโต้ไม่มีล้อร้อนแต่อย่างใดนะครับไม่มีกระชากไม่มีกระตุกอย่างใดนะครับเอาดู body กันก่อน โอ้โหเดิมไหม เดิมไหม เก่าๆอย่างนี้เดิมไหม นะนี่ติ๊กเกอร์เดิมๆดูรูตามไปด้วยนะครับรูต่างๆนะครับ ตัวเลขครบๆนะ เนี่ยครับ ไม่มีแกะครับมองลงไปข้างล่าง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์ครบหมดนะ นี่ เบ้าโช้ค นะครับ น็อตฝากระโปรง ครับเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนะรับประกันการโอนนะครับเพจอยู่ครบนะ สติกเกอร์โรงงาน standard อยู่ครบหมดนะครับอ่าเบ้าโช้คข้างนี้นะครับ นะอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับในซอกในสันสะอาดสะอ้านมากๆนะคันนี้นะ นะครับผมอยู่ที่เดิมลายเดิมหมดนะครับแป๊บน้ำมันแป๊บท่อยางต่างๆนะครับ อ่ะ นะครับพูดกันทุกคลิปนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ นะครับสีต้องมีร่องรอยบ้างนะครับห้องเครื่องต้องมีร่องรอยลอกล่อนบ้างนะครับ นะตามการใช้งานนะครับนะถ้าเปิดมาเงาเงากิ๊บกิ๊บแบบข้างนอกก็กลับบ้านได้เลยนะครับ นะคันนี้ ห้า เอ เอฟ อี นะครับใช้น้ำมันล้วนโคตรประหยัดเลยนะบอกก่อน ฝากระโปรงแท้แน่นอนนะครับ นี่ สวยๆสะอาดสะอาดเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้นะคันนี้สไตล์เราเป็นแบบนี้นะนะเอาไปใช้งานนะครับช่วงล่างเงียบๆเลี้ยวไม่ดังเลยนะครับตกหลุมไม่มีดังนะครับ นะอ่ามีตำหนิสปอยเลอร์ ใส่ให้ดูก่อน นะ ตำหนิหนึ่งอัน เท่านั้นนะเท่านั้นนะ นี่ด้านหลังรถกว้างๆเลยนะ นี่ครับดู body ครับ เหรียญบาทเดิมนิ่มๆนะครับตะเข็บเดิมซอกเดิมรางน้ำเดิมๆหมดนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะดูรางน้ำนะครับ อ่ารางน้ำเดิมๆนะครับ นี่ฮะ เมนอาร์คเดิมซอกเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ รถสวยดูง่ายอยู่แล้วนะครับ นี่ฝากระโปรงแท้ไหม โอ้โห จบจบสวยๆนะครับ อ่ะน็อตไม่มีแกะนะ นะครับแต่ยังไม่ได้ล้างน่าจะมีล้างให้ด้วยครับ คันนี้นะ ถ้าใครอยากได้ไปใช้งานนะครับ รับลูกรับหลานนะ กันแดดกันฝนนะครับ นะในราคานะครับ คันนี้เปิดเพียงห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะ เอาห้าหมื่นห้าเท่านั้นต่อรองได้ด้วยอะ ให้ต่อรองด้วยนะครับ นะ ขายถูกนะ เกินราคานะครับคันนี้คุ้มค่าเกินราคานะ สีเต็มบอดี้สวยภาษีไม่ขาดนะครับ ภายในไม่ขาดนะนะเกียร์ออโต้ด้วย ได้ปีเก้าเก้านะสี่ speed นะ เกินคุ้มครับนะ ถ้าอยากได้ยังไงก็ติดต่อสอบถามนะครับมีบริการขับส่งต่างจังหวัดด้วยนะครับนะ มีค่าส่งตามระยะทางเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ให้น้องๆไว้กินข้าวนะครับนะครับผมนะครับ แต่รับประกันนะครับ การันตีจบแน่นอนนะ มาดูคันนี้นะ ทั้งบอดี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะแอร์เออนะครับผมเสียเงินแล้วต้องใช้ได้นะ ซื้อกับเรานะครับ นะติดเครื่องให้ฟังดีกว่า ติดเครื่องให้ฟังดีกว่า นี่กุญแจแท้ด้วย เป็นไงฮะโอ้โห เป็นไง วิทยุ เจ วี ซี ใช้ได้นะ แอร์เย็นทุกเบอร์นะครับ อ่า แล้วก็ช่องแอร์ใหม่ๆเลยทุกอันนะครับ นี่ ขึ้นชื่อเลยชอบแตกนะครับ นี่ใหม่ๆของเราใหม่ๆทุกอันไม่ต้องไปเก็บ นี่ วิทยุฟังได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะรุ่นนี้ แอร์แบ็กด้วยนะครับ นะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ ห้าหมื่นห้าพัน ต่อรองได้นะ ส่งได้นะ นะครับผมนะ ขอบคุณมากคุณมากครับผม สวัสดีครับ